ทุกคนมาดูตีน เออเขาเรียกว่าซุปเปอร์เนาะอืม อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรเนี่ย
ซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่แต่อันนี้เขาน่าจะเอาไปทอดหรือว่าเอาไปนี่นะนะ
เปื่อย
ไม่ต้องเลยแล้วไอ้ที่ไส้ไส้ที่
อืมหน้าตาดีมาก เนี่ยเบิ้ลข้าวเลยนะเนี่ยคนไม่กินไม่กิน
เราสั่งไส้มั้ง
อ่ะ
ต้องวาง
อ๋อเจ้าอร่อยไหม
อันนี้ต้มยำอะไรอ่ะ
ขาไก่ซุปเปอร์มีใครเอาไหม
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาตักให้เองค่ะ ตรงนี้มีซุปเปอร์ แล้วก็มีต้มยำนะใครอยากกินบอกเดี๋ยวตักให้
เจ้านายใจดีเลี้ยง
เดี๋ยวขอเขาเพิ่มก็ได้
แต่ไผ่ฝั่งโน้น
อ๋อ
ลืม ลืมอัดวิดีโอ เฉยเลย
ชื่อตำแหน่งน้อยมันชื่อตำแหน่งอะไรอะ
จำไม่ได้แล้ว
ตามนำบัตรดิ
ประสานงาน จำไม่ได้ สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยนะคะ ประสานงานค่ะ
เอ๊นอนประสานงาน
สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะ marketing ค่ะ
เด็กใหม่เด็กใหม่เย้เด็กใหม่
เย้
เสียงลงนั้นที่ได้ยินชัดเลยเพราะว่าทุกคนอยากได้เงิน
ไม่ยาว
อะไรเดี๋ยวก็บอก
ไม่มีไม่มีรถมาต้องนั่งแท็กซี่หมดเลย กลับเลยเพราะว่าทุกคนแบบสั่งกลับบ้านหมดเลย
ถ้ากลับบ้านที่ขอรักคิวก่อนนะ
ใช่ไหมพี่ออสั่งรถกลับบ้านใช่ไหม?